ฟูจิ ฟูจิสกิครับ元気ですかสบายดีไหมครับ ศาสตร์แห่งความสำเร็จวันนี้นะครับ ผมจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องนะฮะ ถ้าเราคิดว่าทำได้ เราจะทำได้นะครับ ทุกอย่างอยู่ที่ใจนะครับ ลองยกตัวอย่างนะครับสำคัญเลยนะครับ ที่ทุกคนเคยบอกกันว่า ผู้ใหญ่จะหัวแข็ง คนแก่จะหัวแข็ง จำสิ่งต่างๆ ได้ยากกว่าเด็กนะฮะเรื่องนี้ไม่จริงเลย เรื่องนี้ไม่จริงเลยครับ ผู้ใหญ่เนี่ยจะมีความจำที่ดีกว่า สามารถจำได้ดีกว่าเด็กนะครับ ผมยกตัวอย่างเพราะอะไร ผมเป็นเจ้าของโรงเรียนนะฮะ ตอนนี้มีนักเรียนญี่ปุ่น แล้วก็มีนักเรียนไทยที่อายุ แปดสิบ นะฮะ แปดสิบ คุณตาอายุ แปดสิบ มาเรียนภาษาไทย และคุณตาอายุ แปดสิบ มาเรียนภาษาญี่ปุ่น ก็คือชาวไทยและคนชาวญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะ ตอนแรกเขาคิดว่าเขาทำไม่ได้ครับ นี่วิธีการที่แตกต่างกันยกตัวอย่างนะครับ คนแก่หรือคนที่มีอายุแล้วนะครับ วัยแบบว่าวัยแบบพวกเราเนี่ย เราสามารถใช้ศัพท์มาบวกกันเป็นศัพท์ใหม่ได้ แต่เด็กทำไม่ได้ ยกตัวอย่างนะครับ สมมติใช้คำว่าเซมากุเตะนะครับ ทุกคนเคยได้ยินไหมเซมากุเตะเนี่ยมันหมายถึงอะไรนะฮะ เซมากุเตะเนี่ยทุกคนจำได้นะครับ เซมากุเตะแปลเป็นภาษาไทยก็คือแคบ เมื่อใจมันแคบก็เลยถูกเตะอะไรประมาณนั้น เราจำแบบนี้ เราสามารถใช้เสียงที่เรารู้จักจากภาษาไทยมาบวกกับความหมายของญี่ปุ่น จำเสียงออกมาได้ และเอามาบวกเป็นความหมายขึ้นมาได้นะครับ เซมากุเตะแปลว่าแคบใช่ไหม นี่แหละวิธีการจำครับ แต่เด็กลองคิดดูครับ เด็กที่เกิดมาใหม่หนึ่งขวบสองขวบ ไม่ว่าจะเป็นเด็กชาย เป็นเด็กผู้เอ่อเด็กชาวญี่ปุ่น หรือเด็กชาวไทยก็แล้วแต่นะครับ คุณลองคิดดู เด็กอายุสองขวบ พูดได้แค่ป๊าป๊าหม่าม้าหม่ามัมแค่นี้เองใช่ไหมฮะเขาจะพูดได้เป็นศัพท์ได้หรือเปล่าครับ แล้วลูกศิษย์ของผมที่เขาอายุแปดสิบเนี่ย ใช้เวลาสองปี พูดไทยได้แล้วอ่ะเขาใช้วิธีแบบนี้นะครับ นี่แหละครับ อยากจะบอกว่าถ้าเราคิดว่าเราทำได้ เราจะทำได้ ถ้าเราคิดว่าเราทำไม่ได้ จะทำไม่ได้ เราคิดว่าเราแก่แล้วก็เลยไม่เรียน เราคิดว่าเราแก่แล้ว อายุมากแล้ว หมดอากาศแล้วอย่าทำเลยดีกว่า นี่ไม่ใช่ครับ ให้เราอย่าสะกดจิตตัวเองเสียดายมากนะครับ ชีวิตเราเนี่ยมีอะไรที่เราคิดว่าจะทำได้เยอะเลย แล้วรู้ไหมครับว่าในสมองของเราเนี่ยนะฮะใช้งานแค่กี่เปอร์เซ็นต์รู้เปล่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะที่เราใช้กันอยู่เนี่ยนะฮะยังมีพลังงานที่เหลืออีกต้อง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ น่ะอย่าคิดว่าเราทำไม่ได้นะครับ ถ้าเราคิดว่าทำได้เนี่ยมันจะทำได้ครับ อย่าลืมครับ และตอนนี้ผมไปเรียนเรื่องศาสตร์แห่งความสำเร็จเนี่ยรู้ไหมครับว่า ศาสตร์แห่งความสำเร็จเนี่ย มันมีมากมายเลย แต่ถ้าเราได้เรียนเนี่ยเราจะรู้แล้วเราจะปลดล็อก ในสิ่งที่เราคิดว่าทำไม่ได้เนี่ยออกมา ถ้ามีโอกาสเนี่ยผมจะมาบรรยายครับ มีโอกาสคอยฟังให้ดีนะครับ มันเป็นประโยชน์อย่างมากเลยนะฮะอย่าลืมครับว่าถ้าเราคิดว่าทำได้ จะทำได้มีศัพท์อีกคำหนึ่ง คำว่ากางเกงใน กางเกงในภาษาไทย ภาษาญี่ปุ่น กางเกงในแปลว่าไม่เกี่ยว นะครับ จะใส่กางเกงหรือไม่ใส่กางเกงก็ไม่เกี่ยวครับกางเกงในแปลว่า ไม่เกี่ยวครับแล้วเจอกันครับมาตาเน อย่าลืม ถ้าเราคิดว่าได้ก็จะทำได้ครับมาตาเน